วินัยพระน่ารู้ คู่มือโยม พระธรรมเป็นเครื่องชี้ทางบรรเทาทุกข์ ชี้สุขเกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน ที่พ้นโศกวิโยคภัยแก่สรรพสัตว์ พระสัทธรรมมีค่ามากกว่าวัตถุสิ่งของใดๆในโลก ไม่สามารถประเมินพระธรรมเป็นราคาได้ พระพุทธองค์สมัยเป็นพระโพธิสัตว์ บำเพ็ญบารมีอยู่ ได้ฟังธรรมจากสำนักพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆ ซาบซึ้งในรสพระธรรม มองไม่เห็นไทยธรรมอื่นใดมีค่าคู่ควร แก่การบูชาพระธรรมเลย นอกจากศีรษะ อันเป็นอวัยวะสูงสุดของตนเท่านั้น จึงได้ตัดศีรษะบูชาพระธรรม แม้เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว ก็ทรงเคารพพระธรรมมาก ถ้าพระองค์ทรงได้เห็น ได้ยินใครแสดงอาการไม่เคารพพระธรรม จะทรงตำหนิติเตียนว่า ดูก่อนโมฆะบุรุษ การกระทำของเธอนั้น ไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส หรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้ว เรื่องการเคารพพระธรรมของพระพุทธองค์ ทรงประพฤติเป็นแบบอย่างมาแล้ว ถ้าพระภิกษุแสดงธรรมอยู่ในที่ไม่ไกล พระองค์จะเสด็จไปประทับยืนฟังธรรมอยู่ที่ใกล้ๆ และจะไม่เข้าไปในระหว่างที่พระภิกษุแสดงธรรมยังไม่จบ ต่อเมื่อแสดงธรรมจบแล้ว จึงเสด็จเข้าไป เพราะพระองค์เคารพพระธรรม และไม่ต้องการจะรบกวนการแสดงธรรม ในสมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี ใกล้พระนครสาวัตถี สมัยนั้น ท่านพระนันทกะ แสดงธรรมแก่ภิกษุทั้งหลาย ทำให้เห็นแจ้ง ให้สมาทาน อาถานร่าเริง ในอุปทานาศาลา พระพุทธเจ้าทรงสดับเสียงการแสดงธรรมอันไพเราะของพระนันทกะที่กำลังแสดงอยู่ จึงตรัสถามพระอานนท์ว่า ใครแสดงธรรมด้วยถ้อยคำอันไพเราะในศาลานั้น พระอานนท์ทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ วันนี้เป็นวาระแสดงธรรมของพระนันทกะเถระผู้เป็นธรรมกถึก พระองค์จึงตรัสชมเชยว่า อานนท์ ภิกษุนั่นแสดงธรรมไพเราะยิ่งนัก แม้เราก็จะไปฟัง ตอนนั้นเป็นเวลาเย็นพอดี พระองค์เสด็จเข้าไปยังอุปฐานศาลา ทรงปิดบังฉัพพรรณรังสีไว้ในกลีบจีวรแล้ว ประทับยืนด้วยเพศที่ไม่มีใครรู้จัก ฟังธรรมกถาอยู่ หน้าซุ้มประตูด้านนอก เมื่อปฐมยามล่วงไปแล้ว ท่านพระอานนท์ได้ทูลถวายสัญญาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ปฐมยามล่วงไปแล้ว ขอพระองค์ทรงพักผ่อนสักหน่อยเถิด พระพุทธเจ้าก็ทรงประทับยืนอยู่ณที่นั้นนั่นแล เมื่อเลยมัชฌิมยามไปแล้ว ท่านก็ได้ทูลอีกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์เป็นขัตติยสุขุมารชาติโดยปกติ ทรงเป็นพระพุทธเจ้า สุขุมารชาติ ทรงเป็นสุขุมารชาติอย่างยิ่ง มัชฌิมยามก็ล่วงไปแล้ว ขอจงทรงพักผ่อนสักครู่เถิด พระพุทธเจ้าก็ทรงประทับยืนอยู่ที่นั้นนั่นเอง ตลอดทั้งคืน จนอรุณขึ้น อรุณขึ้นก็ดี การจบธรรมกถาก็ดี การเปล่งฉัพพรรณรังสีของพระทศพลก็ดี ได้มีพร้อมในคราวเดียวกัน ครั้นทรงทราบว่ากถาจบแล้ว ทรงกระแอม และทรงเอาปลายพระนขาเคาะที่บานประตู ภิกษุเหล่านั้นเปิดประตูให้พระพุทธเจ้าเสด็จเข้าไปยังอุปฐานศาลา ประทับนั่งบนบวรพุทธอาทิปูลาดไว้ดีแล้ว ลำดับนั้น พระองค์ได้ตรัสชมเชยท่านพระนันทกะว่า ดูก่อนนันทกะ ธรรมบรรยายของเธอนี้ ยาวมาก แจ่มแจ้งแก่ภิกษุ เรายืนฟังจนจบกถา อยู่ที่ซุ้มประตูด้านนอกจนเมื่อยหลัง เราเหล่าพระภิกษุ เป็นพระสมณะเชื้อสายศากยบุตร เมื่อได้ทราบปฏิปทาของพระบรมศาสดาเช่นนี้แล้ว ยิ่งต้องเคารพพระสัทธรรมให้มาก ต้องทำความยำเกรง หวงแหนพระสัทธรรม ยิ่งกว่าชีวิต อย่าเห็นแก่ลาภสักการะเล็กๆน้อยๆ จนลืมธรรม อย่าเอาธรรมอันมีค่าสูงยิ่ง ไปแลกกับอาหารของชาวบ้าน เหมือนเอาเพชรที่มีค่ามาก ไปแลกกับทานที่ไร้ค่า ฉะนั้นพระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า นรชน บุคคลพึงสละทรัพย์ เพราะเหตุแห่งอวัยวะที่ประเสริฐกว่า เมื่อจะรักษาชีวิต พึงสละอวัยวะอันเป็นที่รักยิ่งเสีย เมื่อตามระลึกถึงธรรม รักษาพระธรรม พึงสละอวัยวะ ทรัพย์ และแม้ชีวิตได้ทั้งหมด ผู้ต้องการจะรักษาพระธรรม ควรน้อมเอาพระพุทธพจน์บทนี้มาไว้ในใจ ถ้าเห็นใครแสดงอาการไม่เคารพธรรม ก็ไม่ควรแสดงธรรมให้ฟัง ธรรมแม้มีค่ามาก แต่ไม่เกิดประโยชน์อะไร แก่บุคคลผู้ไม่ต้องการ เหมือนเอาพลอยที่มีค่าให้แม่ไก่ แม่ไก่ไม่รู้ค่าก็เขี่ยทิ้งไปฉะนั้น